สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปที่สองของวันนี้แล้วนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วที่ครูบอกไปแล้วนะคะว่า เมื่อวันจันทร์ที่แล้วเป็น first day of the new year ก็คือเป็นวันแรกที่เราลงมือออกไปทำงานกันนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าทันทีที่เราอะค่ะตั้งธงว่าจะทำให้มันเป็นวันที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ทรงพลังก็ปรากฏว่าสัปดาห์ที่แล้วอะเป็นสัปดาห์ที่ยอดเยี่ยมทุกวัน เพราะว่าเราอะตัดสินใจแล้วก็ตั้งคำถามที่ถูกต้อง วันนี้นะคะ เราทุกคนอะควรจะต้องตั้งคำถามที่ถูกต้องคำถามที่ถูกต้องคืออะไร ก็คือคำถามที่ต้องไม่ผิดด้วยค่ะ เช่น บางคนชอบตั้งคำถามที่ผิดว่าทำไมทำไมทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน แทนที่จะถามว่าทำไมเรื่องนี้เกิดขึ้นกับฉัน ก็จะต้องเปลี่ยนคำถามเป็นทำอย่างไรเรื่องนี้ถึงจะให้บางสิ่งบางอย่างกับฉัน เพราะว่าสิ่งบางแต่ละอย่างอะค่ะ ไม่ได้ happen to you มันไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายคุณ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อเราเสมอ เพื่อให้เราอะค่ะ evolve เปลี่ยนปรับตัวบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็กลายเป็นเราอะในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด แต่ละเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ได้ happen to you ไม่ได้ทำเพื่อที่จะทำร้ายคุณหรือลงโทษคุณ แต่แต่ละเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้บางสิ่งบางอย่างกับเรา ทำให้เรามีความสุขได้เรียนรู้ แล้วก็ตัดสินใจจะออกจากพื้นที่บางพื้นที่ บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ให้พลังกับเรา สมมุติว่าคุณนะคะทำงานบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้ว วันนี้มีคนบอกว่าโดนปลดออกจากงานเนื่องจากโควิดใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราอ่ะมัวตั้งคำถามที่ผิดว่าทำไมทำไมถึงมีโควิดทำไมฉันถึงต้องตกงานทำไมบริษัทถึงเจ๊งคำถามเหล่านั้นน่ะไม่ได้ช่วยให้พลังอะไรกับคุณเลย แล้วก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ทุกคนกระทบหมด ยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งกระทบเยอะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาพูดกันเลยว่าใครกระทบมากกว่าใครนะคะ แต่คำถามที่ถูกต้องก็คือทำอย่างไรล่ะ เรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจึงจะให้ผลดีกับเรามากที่สุด ชีวิตคนเรานะคะ มันไม่ได้มีแค่เรื่องงาน บางคนในตอนนี้อาจจะกำลังอกหักหัวใจสลายอยู่ก็ได้ บางคนกำลังเสียลูก บางคนกำลังเสียคนรัก บางคนกำลังเสียงาน บางคนกำลังเสียบ้าน แต่เราทุกคนนะคะมีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าฉันน่ะจะไม่ท้อแท้ ฉันจะไม่ยอมแพ้กับชีวิต บางสิ่งบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นที่ฉันกำลังไม่ชอบ แปลว่าโลกอ่ะกำลังสื่อสารกับฉันว่า ลงมือเลือกใหม่สิ ลงมือทำบางอย่างให้ดีสิ ถ้าเกิดโลกอะค่ะกำลังบอกคุณว่า ตอนนี้เขาส่งสัญญาณมา คุณไม่ชอบบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณ แปลว่าโลกอะกำลังบอกว่า รวบรวมกำลังสิจ๊ะ รวบรวมกำลังเพื่อจะเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นนะจ๊ะ เปลี่ยนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อใคร เพื่อตัวของเราเองนะจ๊ะ สำหรับในวันนี้ครูอ้อยขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ อะไรที่มันไม่ชอบ แล้วเราอ่ะได้ปล่อยปละละเลยมาในชีวิตของเราอ่ะนานมากเกินไปแล้ว เปลี่ยนมันซะเลยค่ะ แล้วก็ลุกขึ้นมามีชีวิตอย่างทรงพลังที่สุด เป็นชีวิตที่ใช่ เป็นชีวิตที่ชอบ เป็นชีวิตที่เราเลือกเอง สู้ๆนะคะ ครูอ้อยเป็นกำลังใจให้อ๋อวันนี้ครูใส่ชุดกระโปรงไปทำงานค่ะ เพราะว่าจะอ่อนหวาน ลองดูนะคะ บ๊ายบาย